สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง MR179 นะครับ วันนี้เนี่ยผมมาเล่น Identity V นะครับ ก็วันนี้เล่นเป็น Hunter นะ โอเค อยู่ในโหมด rank นะครับ เริ่มแล้วนะตอนนี้โยนล่มไปหาก่อนนะ หูขึ้นนะ แต่ไม่รู้เขาอยู่ไหนนะครับตอนนี้ ผมจำจุดเกิดแบบนี้ไม่ค่อยได้นะครับ เดินหายไปก่อนนะฮะ หูมันหายไปแล้วนะ ไม่มีนะเธอนี้ เขาปั่นที่สะพานหรือเปล่า ใช่ใช่เขาปั่นที่สะพาน โอ้ยเจอเป็นนักบวชหญิงนะครับ มาแล้วเปิดวาร์ปไปถึงที เปิดวาร์ปอีกลูกนึงนั่นไง ผมเอา perk หาย stun ไวมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นเข้าวาร์ปอัดได้เลยนะ เนี่ยหาย stun ไวมาก2ขั้นแล้ว โยนร่มดักไว้ก่อนนะครับ เขาจะขึ้นมาไปข้างบน เทอร์เลอร์ได้เนี่ย ตีโดน เรียบร้อย เทอร์เลอร์ช็อก เปิดเกมได้สวยนะครับ อย่าเอาไปแขวนไว้ไกลๆ เอ้ย คาร์บอย โอ้เขาฮุกว่าวเรียบร้อยนะครับ สวยอยู่อย่างนี้เขา ฮุกไม่โดนนะ เราไล่คาร์บอยเลย กระดิ่งไปหนึ่งทีโดน เอ้าตีไม่โดน ตีคนช่วยก่อนนะครับ ให้เขาเจ็บนะ อีไลส่งนกมา ตีนกทิ้งไปเลยนะครับ เก็บเกต ไป เขาติด หลอนเรานะ ทีนี้เขาจะขึ้นรถไฟไม่ได้ เนี่ยตีสบายแล้ว เขาติด skill เรานะ เขาขึ้นรถไฟไม่ได้ อย่างนี้เราก็ตีสบาย เดี๋ยวไปไล่คาร์บอยก่อนนะครับ เขาข้ามแน่ นั่นไง ผมไม่น่าง้างอ่ะ ถ้าไม่ง้างน่าจะโดนอยู่นะ โอเค เราไปหิ้วดีกว่า มีคนไปช่วยแล้ว อีไลนะ อีไลนะ ต้องโดนสักทีนะ นะ ต้องโดนสักทีแล้วนะ คาร์บอยเขา คงไม่กล้ามานะ มาว่ะ ยัง เดี๋ยวเราหิ้วตีเลย เดี๋ยวเราหิ้วตีเลย เขาไปที่ไม้นะ เราต้องอ้อมอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวเขาปั๊บไม้ใส่เราเซอร์หลุดอีก เฟสแรกนะครับ เปลี่ยนเป็นร่างดำนะ ร่างดำโซนเก้าอี้ดีกว่านะ ไม่โดน ไม่เป็นไรนะ ผมแค่ไล่เฉยๆ ยัง มีคนช่วยไปแล้ว เดี๋ยวไปไล่ไปไล่ กระดิ่งโดนนะครับ กระดิ่งดักได้นะปัก ล้ม หมอตีอีกทีหนึ่ง เอายังมีคนปั่นมีคนปั่น เฟสสุดท้ายแล้ว ผมเห็นหมออยู่นะ เดี๋ยวเก็บนักบวชหญิงแล้วไปไล่หมอนะครับแต่หมอเขาจุดจุกดีมากว่ะแต่ก็ยังไม่เห็นคนอื่นนะไปไล่หมอก่อน อ้าวอยู่ข้างนอก หมอ หมอร้อยด้วยหมอ เอาตี ที่เดียวกันเลยเทอร์เลอร์แบบเดียวกันเลย ร่มพิยา8 เมตร แขวนไม่หนึ่ง ตรงนั้นมีคนปั่น มีคนปั่นอยู่ไป ใครปั่น คาร์บอย คาร์บอย โตนครับ ร่างดำตีไวๆนะ ต้องแขวน เดี๋ยวเรา teleport ไปที่หมอได้นะ แต่ว่าเก้าอี้อยู่ไม่ไกลกันนะครับ อย่างนี้น่าจะโซนง่ายอยู่ อยู่ที่ว่าอีไลเขาจะมาเมื่อไหร่ เนี่ย ไม่มานะ เขาจะปล่อยเพื่อนตายเหรอ หลุมอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย จำจุดหลุมเกิดไม่ได้อีก ผมไม่ค่อยชอบเล่นด่านนี้นะด่านมันกว้างมาก อีไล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 จะมาเมื่อไหร่เนาะเดี๋ยวเดินหาดูครับ หูขึ้นหูขึ้น นั่นไง อ้าวช่วยเพื่อนไม่ทัน ช่วยเพื่อนไม่ทัน ตีตีตีโอ้ไม่โดนเว้ย ตีโดน โยนลมตาม โยนไปดักหน้า ปลื้ม ตี ตีเอ้า โดนวาร์ปอีก เดี๋ยวตีตีตีโดนเก้าอี้โอ้ โดนเก้าอี้อะไรวะเนี่ย ไปไล่อีกไรก่อนไปไล่อีกไร ตีโดนเก้าอี้ไอ้บ้าเอ้ย ต้องลบ ไม่โดน แม่งเอ้ย ให้เขาโดดลงไปโอเค ตี ล่วง เดี๋ยวจะมีอะไรนั่งก่อนนะครับ มันอยู่ใกล้เก้าอี้นะ คาวบอยลุกแล้ว คาวบอยลุกแล้ว อยู่ไหนวะ โอ้ยไปไหนแล้วเนี่ย คาวบอยไปไหนวะ ไปช่วยอะไรหรือเปล่าวะ ไปช่วยอะไรแน่เลย teleport เอ้าเขาช่วยซะก่อน teleport มาตรงนี้เลย เขาช่วยกันซะก่อนนะครับ ผม teleport ไปแล้วนะแต่ว่าล็อกไม่ทัน อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนเอ่ย ไปอยู่ตรงไหนกัน เอ้าเขาฮิวกันอยู่เขา regroup กันตรงไหนวะ regroup กันตรงไหนวะเนี่ย ด่านก็ใหญ่เกิน มองฮิวก็ไม่ได้เอามารีกันเสร็จแล้ว อยู่ไหน โยนล่ม <laughs> โยนไปทำไมตรงนั้นวะเนี่ย คาบอย เราเห็นนายนะไม่เนียนนะบอกให้ โอ้ไม่โดน เห็นทั้งคู่เลยเนี่ย ไปตามอีไรก่อนดีกว่า อีไรจ๋าพี่มาแล้ว ตีหนึ่งที กระดิ่งมันระยะเท่าไหร่วะโดนไหมวะ ไม่โดนเว้ย โอ้โหนั่งรถไฟไปแล้ว แม่งโคตรเสียเวลา อีไร อยู่ไหนแล้วเนี่ย รถไฟก็อยู่คนหาย หันตาถั่วอีกแล้ว อ้าว มันอยู่บนรถไฟเหรอวะเมื่อกี้ เวเน่ หันตาถั่ว เจอคาร์บอยไปลุยคาร์บอยแทน วนเจอวนแล้วอย่างนี้เจอวนแล้ว พับ ตีทิ้ง ไม่โดนไม่โดน เล่นสไลเดอร์อย่างเงี้ย ทำเป็นกันอยู่อย่างเดียวไงวะเนี่ย ลงมา ไปนู่นละ กลับ วนอย่างเงี้ย ขึ้นเล่นสไลเดอร์อีกโอ้ ไม่โดนด้วย แวว โดนแล้ว ปัญหาคืออะไรล่ะ ไม่ปั่นด้วยนะ ลุงอยู่ไหนก็ไม่รู้ด้วยนะ ไม่มีใคร โยนก็ไม่ถึง หูก็ไม่ขึ้น จับแขวนดีกว่านะปล่อยเขาไปคนหนึ่งพอ เอามึงปั่นเลยทำไมไม่เห็นวะ อยู่ไหนล่ะ ยิ่งตาถั่วๆอยู่ หาไม่เจอแล้วกู เขาบอยเขาลุกไปแล้วนะไม่ต้องกลัวเขาลุกเอง อยู่ไหนวะเนี่ย ไปหาคาร์บอยดีกว่า ปล่อยมันไป โอเคนะครับถ้าชอบ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้เล่นอะไรเนี่ย คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน